โอ้เราจะไปไหนกันคะเนี่ย วัดภูเขาทองใช่ไหม แต่ว่าเรายังหาทางไปไม่ได้เลยนะคะ โอ้ยทุกคนวันนี้เราอยู่ที่นะคะ เรากำลังจะไปวัดภูเขาทองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนนะคะกำลังหาทางเข้าไปวัดภูเขาทอง อยู่ไหน อ๋ออยู่นู่นใช่ไหม
ขอถามหน่อยไอ้วัดนี่เข้าทางไหนเนี่ย วัดภูเขาทองเหรอครับ ข้างหน้าเดินไกลไหม ต้องเดินออกถนนใช่ไหม รูนั่นน่ะเหรอ
ถ้านั่งรถไปมันจะใกล้กว่าปะอ๋อไม่ได้ไกล เอาไงคะวัยรุ่น เดี๋ยวเรากำลังหาวิธีไปอยู่นะคะ ตอนนี้ อ้าวเดี๋ยวเราข้างนั่งรถไปจบ เอาเอาไปไปไป
ไปได้วะ
เดี๋ยวเราจะไปรถตุกๆกันนะคะทุกคน เอาไป ขึ้นเลย ครั้งแรกนะคะ ของการขึ้นรถตุกๆนะคะ
น้อยขึ้นดิ
อ่ะ
ไกลนะพ่อไกลนะพ่อ เออเออ
อ่าตามนั่งเลย โอ้โห ทุกคน
ไปสุดยอดเลย
bye bye อากาย bye bye หน่อย
ได้เลย
ครั้งแรกเลยครับ
ไปแล้วว่าถึงแล้ว
ครั้งแรกเลยนะคะทุกคน
ดูไว้
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวรถก่อน
ดูไม่ไม่ถูกหรอกจำไม่ถูกหรอก ยินไหม
เย็นไหม
ชอบ
มันเข้าไปหน่อย
บ๊ายบายนะคะ
แล้วก็ถามมาจากวัดเรื่องอะไรจะมาไปไปไป โอ้กล้องเครื่องเออบ๊ายบายหน่อย
นั่งรถตุกๆกันไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราหาทางเข้าไม่เจอนะคะ เราก็เลยจะต้องเนาะเที่ยวในเมืองซะหน่อย
ว่าพระ
ไหว้พระนะคะ ไกด์
อย่างว่าเดินมาหายเดินตาย
อ่า ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ วัดภูเขาทอง
เดินเหรอเข้าทางไหนวะ
นี่ ไปเดิน อ่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่วัดภูเขาทองนะคะ ตรงนี้เลยทุกคน เราจะเดินขึ้นไปนะคะ ไปไหว้เนาะสักการะนะคะ ในเรื่องในวันปีใหม่เนาะ นี่เลย คนเยอะมากๆเลยนะ
ก็เดินไปเรื่อยๆเลย
เดินไปเรื่อยๆ เดินไหวไหมคะเด็กๆ เดินไหว หันหน้ามาก่อน เดินไหวไหมคะ เดินไหว โอเค เดี๋ยวรอลุงตั้มก่อน
การปฏิบัติโดยยึดถือเอาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งไรที่ไม่ดีก็ขออย่าให้บังเกิดมีขึ้นในชีวิตของท่านทั้งหลาย ให้ประสบความเจริญรุ่งเรือง เดินเดินเดิน ไปเดินค่ะ
อ่า ถึงแล้ว
เอาไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดลูก เอาเลย
เอาแถวไกด์อันนี้ของไกด์ไง อันนี้ของแม่ โอเค อ่าหลังจากเรา เราไปวัดภูเขาทองกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางกลับนะคะ ไปสักการะ วันขึ้นปีใหม่นะ อ่า นี่เลย ไม่เคยเข้าเมืองกันเลยทุกคน เข้าเมืองครั้งแรกเลยนะคะ เด็กๆก็จะตื่นตาตื่นใจกันเป็นพิเศษนิดนึง นี่ นี่คืออะไร โอ้ ขนมปังเท่มากเลย เป็นไงบ้างคะทุกคน เป็นไงบ้างคะเดินไกลไหม
ถึงแล้ว